3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. Oh la la, oh la oh, la oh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 , la oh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 , la la oh oh la oh la oh la, hey, la la oh la oh la la oh la oh la oh la. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. Bangkok Ice Hockey Festival. Oh la la la, oh la oh, la la oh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 , la oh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 , la la oh la la oh la oh la, hey, la oh la oh la la oh la oh la oh la la. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. 3on3 Bangkok Ice Hockey Festival. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากนะคะ แบ่งสายของรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปีนะคะ ในการแข่งขัน 3 on 3 Bangkok Ice Hockey Festival 2025 ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีทีมที่สมัครเข้ามาทั้งหมดนะคะ 9 ทีมค่ะ แล้วก็ยังมีทีมที่เป็นสโมสรเดียวกันนะคะ มากกว่า 1 ทีมทำให้มีการจับฉลากนะคะ เพื่อความยุติธรรมในวันนี้นะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากกรรมการอาวุโสในประเทศไทยทั้งสองท่านนะคะ นั่นก็คือพี่ออมสินนะคะ แล้วก็พี่ตั้มนะคะ จะเป็นผู้จับฉลากในวันนี้นะคะ โดยทีมทั้งหมดมี 9 ทีมอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ เราจะทำการจับฉลากในสาย A ก่อนนะคะ แล้วถึงจะเป็นสาย B ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่เราทำรายชื่อมาทั้งหมด 9 ทีมมีชื่ออะไรบ้างนะคะค่ะทีมแรกก็จะเป็น Bangkok Raptor Gold ค่ะ ทีมที่ 2 เป็นทีม Bangkok Raptor Black ค่ะ ทีมที่ 3 นะคะ เป็นทีม Bangkok Raptor Green ค่ะ ทีมที่ 4 เป็นทีม West Kingston ค่ะ ทีมที่ 5 เป็นทีม East Kingston ค่ะ ทีมที่ 6 เป็นทีมบัสซาดภูเก็ตค่ะ ทีมที่ 7 นะคะ เป็นทีมยังดักค่ะ ทีมที่ 8 เป็นทีม Grizzly Bear นะคะ และทีมสุดท้ายนาคราชจูเนียร์ค่ะ หลังจากนี้นะคะก็พี่ออมสินนะคะก็จะทำการจับนะคะจากในกล่องที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเริ่มที่สาย A กันก่อนนะคะในทีมแรกเนาะค่ะสาย A ทีมแรกค่ะ Bangkok Raptor Gold ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นทีมที่ 2 สาย A ค่ะ ได้แก่ทีม East Kingston ค่ะ ทีมที่ 3 ของสาย A นะคะ เป็นทีมได้แก่ Grizzly Bear ค่ะลำดับต่อไปนะคะที่เราจะจับกันเป็นทีมที่ 4 สาย A ค่ะ บัสซาดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ได้ครบแล้วนะคะสำหรับสาย A ต่อไปค่ะเป็นสาย B นะคะ และทีมแรกของสาย B Bangkok Raptor Black ค่ะ ทีมที่ 2 นะคะ สาย B ได้แก่ทีม Bangkok Raptor Green ค่ะ ทีมที่ 3 นะคะของสาย B ค่ะ ยังดักค่ะ ทีมที่ 4 นะคะสาย B ค่ะนาคาราจูเนียร์ค่ะ และทีมสุดท้ายนะคะ ทีมสุดท้ายของสาย B ได้แก่ทีม West Kingston ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ครบแล้วนะคะ ทั้งสองสายนะคะ ของรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปีสำหรับการแข่งขัน 3 on 3 Bangkok Ice Hockey Festival 2025 ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ออมสินแล้วก็พี่ตั้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
3 on 3 Bangkok Ice Hockey Festival. 3 on 3 Bangkok Ice Hockey Festival.